ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรตำบลเกาะเปีย ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป
สวัสดีครับ ผมนายอรุณนองเดชครูสกรระดับตำบลเกาะเปียยินดีต้อนรับการประเมินครับ
ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะเปีย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลเกาะเปีย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โดยมีนายอรุณรองเดชตำแหน่งครูกศนตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะเปีย ตอนที่สอง ข้อมูลการประเมิน ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher สกรตำบลเกาะเปียมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ทั้งข้อมูลสถานที่ตั้ง ลักษณะที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อของหัวหน้าสกร จำนวนประชากร ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจสกรตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวัน และมีการรายงานข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน คณะกรรมการสกรระดับตำบลเกาะเปียมีดังนี้ สกรระดับตำบลเกาะเปียมีการรวบรวมข้อมูล ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน สกรระดับตำบลเกาะเปียมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ สกรระดับตำบลเกาะเปียมีครูกศนตำบลหนึ่งคน นักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีบันทึกลงเวลาของนักศึกษา มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน และบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียน มีผู้จบหลักสูตรทั้งหมด สิบสี่ คน โดยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ สกรระดับตำบลเกาะเปียมีนักศึกษา ห้าสิบสาม คน เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าเจ็ด นักศึกษา ห้าสิบสาม คน วิชาที่ลงทะเบียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วิชา จำนวนวิชาที่ได้เกรดสองขึ้นไป หนึ่งร้อยห้า วิชา คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสามสี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมไทย หลักสูตรการทำแกงไตปลาแห้ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มชั้นเรียน หลักสูตรการสานกระเช้าจากเส้นพลาสติก โครงการดิจิทัลชุมชน หลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และมีรายงานผลการดำเนินงาน ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมการอ่าน สกร.ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ โครงการจัดสร้างฐานการเรียนรู้ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือ ส่งหนังสือถึงบ้าน สกร.ระดับตำบลเกาะเปียมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนดังนี้ งานที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายเร่งด่วน คณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัย กศน.อำเภอย่านตาขาว กิจกรรมไว้โซนสถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด งานที่ได้รับมอบหมายดังนี้ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพสกรตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรตำบลเกาะเปียมีสภาพอาคารที่มั่นคง มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส ผู้ใช้บริการ เกิดความเป็นมิตร สะอาดตาปลอดภัย และมีการจัดทำแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบท มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย และให้บริการเกี่ยวกับเทคโนโลยี ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity สกรตำบลเกาะเปีย มีการจัดการเรียนรู้ทั้งแบบพบกลุ่ม และการจัดการเรียนรู้โดยใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งมีการนำเนื้อหามาบูรณาการโดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของนักศึกษา ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Good Partnership ร่วมประชุมร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น ประชุมคณะกรรมการสสปชตเกาะเปีย
ร่วมโครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตใจเราทำความดีด้วยหัวใจ
ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกรระดับตำบลเกาะเปียมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น สกรระดับตำบลเกาะเปียขอขอบคุณค่ะ